1 ปีกับการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 8 เดือน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต และ 4 เดือน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 กับผู้นำทางการศึกษา ดร.วันชัย หวังสวาท โดยใช้โมเดลขับเคลื่อน 7 อ สู่การพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษา กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และการนิเทศแบบ SPV บริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีข้อมูลสารสนเทศในการบริหาร เพื่อมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมน้อมนำพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นำสู่การปฏิบัติทำให้เกิดผลดังนี้ ผลการติดตาม ประเมินผลการบริหาร และจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา ปีงบประมาณ 2563 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต มาตรฐานที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ อยู่ระดับคุณภาพ ดีมาก มาตรฐานที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ อยู่ระดับคุณภาพ ดีมาก มาตรฐานที่ 3 ผลการบริหารและการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อยู่ระดับคุณภาพ ดีมาก ภาพรวม 3 มาตรฐานอยู่ระดับดีมาก ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษาภูเก็ตออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2563 มีคะแนนรวม 93.55 ระดับ A ผลการประเมินผ่านอยู่ลำดับที่ 46 จาก 225 เขต ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ประจำปีงบประมาณ 2563 ได้คะแนน 4.44224 ร้อยละ 88.84 ระดับมาตรฐานขั้นสูง ได้รับการแต่งตั้งจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ให้เป็นกรรมการประเมินสัมฤทธิผลผู้บริหารสถานศึกษาบรรจุใหม่ ได้รับการแต่งตั้งจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสงขลา ในการกำกับดูแลกลุ่มบริหารงานบุคคล ได้จัดทำ PLC ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา ที่ผ่านการประเมินสัมฤทธิผลในรอบ 1 ปี เพื่อหารูปแบบการปฏิบัติงานและการดำเนินงานให้เกิดผลเป็นรูปธรรม หลังจากผ่านการประเมิน และได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการงานประเภทเอกสารต่างๆ เช่น การทำบัตร การออกหนังสือรับรองต่างๆ ในการกำกับดูแลกลุ่มอำนวยการ ได้มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และการปฏิบัติตนในสภาวะการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 และมีการ Morning Talk ร่วมกับลูกจ้างประจำทุกวันพุธ และในการกำกับดูแลกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ทำการ PLC ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ เพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียนให้เท่าทันในศตวรรษที่ 21 จากผลดังกล่าว ผู้นำทางการศึกษา ดร.วันชัย หวังสวาท มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย พันธกิจ และวิธีการทำงานของผู้บริหารองค์กร มีความชัดเจน และสอดคล้องกับสภาพจริง โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างเป็นรูปธรรม สามารถสร้างศรัทธาให้กับองค์กร และเป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรได้ มีการจัดทำแผนพัฒนาการบริหารจัดการของเขตพื้นที่การศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2562 แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2563 และมาตรการแนวปฏิบัติในการทำงาน เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้จัดทำคู่มือแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต และได้ลงพื้นที่เยี่ยมนิเทศให้คำปรึกษาติดตามสถานศึกษาที่รับผิดชอบครบทุกโรงเรียน คิดเป็น100% และโรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่พึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็น100%การปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายธันวาลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ให้ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ในการปฏิบัติราชการของกลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล และ 3. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการปฏิบัติราชการดังกล่าว ได้นำนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 สู่การปฏิบัติ โดยใช้กระบวนการชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพ PLC ร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียนในอำเภอเทพา บุคลากรภายในกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมผลักดันให้มีการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน 61 คน และตำแหน่งพนักงานราชการจำนวน 13 คน ใน1ปีการศึกษา สะท้อนให้เห็นถึงระดับคุณภาพและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียน ครู ผู้บริหาร สถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้รับบริการ อันส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน